สวัสดีครับ คลิปนี้พอดีว่าผมซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ซ่อมมาถึงขั้นที่จะตรวจสอบแผงตั้งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยโอเค เดี๋ยวจะ มีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนนะครับ ในการถอดแผงตั้งชุดนี้ออกนะครับ ว่าเราจะถอดยังไงนะครับ ถอดให้อย่างสวยงามเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ มาดูเทคนิคการถอดแผงตั้งครับ คราวนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ตะกั่วเข้าไปนะ ให้ตะกั่วเขาใส่โปะๆเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ ผมจะไม่ดูดออกทีละแผงทีละชุดทีละชุดนะ ผมก็จะเอาออกพร้อมๆกันไปเลยนะครับ เสียเวลาหน่อยนะครับ รอบที่2มาก็ เริ่มได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะ เราต้องให้ความร้อนทุกๆขาเท่าๆกันพร้อมๆกันไปนะครับ เนี่ยโอเค จากนั้นครับนี่ครับ ลวดเลยนะ ชุดทำสายไฟของผมนี่แหละ ใส่เลยนะครับบัดกรีใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะ ใส่ตรงนี้ก่อน พับหน่อยนะครับ งอขาเขาหน่อย ก็บัดกรีเข้าไปครับ ความร้อนจากสายไฟตรงนี้ครับ จะวิ่งไปพร้อมๆกันทุกๆขา มันก็จะช่วยทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นนะ เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างนี้นะ ก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับ วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ ด้านล่างครับ ด้านล่างก็ใช้มือขยับ เห็นไหมครับ ขยับได้แล้ว เริ่มขยับได้แล้วครับ จะยากๆหน่อยนะ เนี่ย หลุดแล้ว นี่ครับ หลุดแล้วครับ เรียบร้อย ง่ายไหมครับ เนี่ย ใช้สายไฟนะครับ ก็เลยเลือกตรงนี้เลย โอเค นะครับ ใช้งานได้นะ ใช้สายไฟแนบตรงนี้ปั๊บ ทำไปทำมาเราก็ดึงแผงล่างออกนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ มาดูผลงานนะ หลังจากที่ถอดแผงตั้งออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะ ก็ใช้เทคนิควิธีการใช้ลวดนะครับ สรุปเราใช้ลวดแบบนี้นะ เนี่ย แตะเข้าไปใช้สายไฟนะครับ ก็ดูว่าแผงตั้งนี่เขาสะอาดไหม ถ้าไม่มีอะไรบิดงออะไรก็ออกง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมทำคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าซ่อมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เลย ถอดแผงตั้งนะครับ แต่ก่อนก็จะใช้วิธีการดูตะกั่วมาทีละตัวทีละตัวนะครับ แต่ถ้าใช้แบบเมื่อกี้ก็จะเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีความชำนาญนะ ลองหัดๆดูนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ